คุณมีความเข้าใจผิดในเรื่องการตลาดออนไลน์ใน ห้า ข้อนี้หรือเปล่า สวัสดีครับ ผมครูบอยจากเพจ KruboyDigital ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นปีที่รุ่งโรจน์ของการค้าการขายออนไลน์เป็นอย่างมาก หลายๆ คนที่เคยค้าขาย บนโลกออฟไลน์หรือมีร้านค้าอยู่แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ จนปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะฮะที่คนที่กำลังจะเริ่มหรืออยากเริ่มค้าขายธุรกิจออนไลน์ อาจจะต้องใคร่ครวญมากขึ้นนะฮะ ทุกคนจะต้องเข้าสู่โลกออนไลน์แล้วนะครับ แต่ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องของการค้าออนไลน์และการตลาดออนไลน์ วันนี้ครูบอยจะมาคุยเรื่อง ข้อผิดพลาดหรือความเข้าใจผิดในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ข้อแรกนะครับ คนมักเข้าใจผิดว่าการค้าการขายออนไลน์ หรือการตลาดออนไลน์เป็นเรื่องเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลับมาดูเรื่องของความหมายของการตลาดและการค้าเนี่ยมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง การตลาดเนี่ยตามความหมายของ ปรมาจารย์ด้านการตลาดฟิลิปคอตเลอร์เนี่ยเขาให้คำจำกัดความ อธิบายไว้ว่าการตลาดก็คือกิจกรรมใดๆก็ตามที่ เรา สร้างขึ้นให้แก่ ตลาดเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเพื่อสนองความพอใจความต้องการของกลุ่มตลาดหรือลูกค้านั่นเอง ส่วนการค้าเนี่ยก็เป็นหรือการขายเนี่ยจึงเป็นส่วนหนึ่งเพราะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการตลาดมันไม่ใช่แค่การขายหรือการค้า การตลาดก็คือการทำให้ เราต้องไปเรียนรู้ลูกค้า เราต้องหาสินค้าหรือบริการที่ สนองความพอใจของลูกค้า รวมทั้งต้องสื่อสาร value หรือคุณค่าของสินค้าหรือบริการนั้นออกไปให้กับกลุ่มลูกค้าเพื่อให้เขามาสนใจและท้ายที่สุดคือมาซื้อสินค้าเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเติมออนไลน์เข้าไปก็คือการทำการตลาดออนไลน์ ทำการตลาดโดยใช้เครื่องมือออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่หลายอย่างด้วยกันไม่ว่าโซเชียลมีเดียเว็บไซต์อะไรก็ตามนะครับ ข้อที่สอง การตลาดออนไลน์กับโซเชียลมีเดียหรือ Facebook นะฮะ คือสิ่งเดียวกัน จริงๆแล้วการตลาดออนไลน์เนี่ยจากที่ครูบอยทำการตลาดออนไลน์มาตั้งแต่ปี สองพัน นะครับคือยุคเริ่มแรกของการของอีคอมเมิร์ซของเมืองไทยเนี่ยนะครับ การตลาดมี การใช้เครื่องมือการตลาดที่ทำให้คนเขารู้จักสินค้าเราบริการเรามันมีอยู่เยอะแยะเลยนะในอดีตก็จะเป็นพวกอีเมลเป็นพวกของการใช้เว็บไซต์ซึ่งปัจจุบันยังมีอยู่นะจนมายุคนี้เป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การทำการตลาดออนไลน์มันไม่ใช่แค่ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างเดียวนะถ้าพูดถึงโซเชียลมีเดียมันก็จะมีอะไรบ้างล่ะก็มี Facebook Twitter ไอ จี หรือ Instagram YouTube ไลน์ ไลน์ แอด ซึ่งปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็น ไลน์ Official Account นะและยังมีอีกหลายอย่างหรืออย่าง เว็บบอร์ดก็ใช่นะการทำ web board marketing การสร้าง community ก็สามารถสร้างได้ ด้วยเว็บไซต์หรือเว็บไซต์คนอื่นหรือเว็บไซต์เราหรือสร้างบน Facebook Group ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งหรือเราจะใช้เครื่องมือ อื่นๆอย่างเช่นคุณจะใช้ YouTube YouTube ในการทำวิดีโอ marketing ก็ทำได้หรือแม้แต่การใช้ถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขายังใช้อีเมลยังเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพอยู่แต่ถ้าเกิดในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นเป็นพวก ไลน์ เป็นพวกอะไรพวกนี้นะนอกจากนี้นะ เรายังมี เครื่องมือโฆษณาอีกหลายรูปแบบนะหลายๆคนอาจจะรู้จักแค่ Facebook Ad หรือการยิงโฆษณาบน Facebook ซึ่งจริงๆเนี่ย โฆษณามันมีอีกหลายรูปแบบ Instagram โฆษณาบน Twitter หรือแม้แต่การทำโฆษณาบน Google Ads นะก็คือบน Search Engine เองซึ่งจริงๆแล้วโฆษณาบน Search Engine เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คนเขารู้จักเราบนโลกออนไลน์นะนอกจากนี้ยังมีเป็นพวก การทำการตลาดด้วย Influencer หรือการ ให้คนเขารีวิวหรือการ tie in Story เข้าไปอย่างเช่นว่าคุณอยากขายสินค้าแบบเนียนๆคุณอาจจะจ้างบล็อกเกอร์เพื่อมารีวิวนะรีวิวสินค้าของคุณแล้วก็เขียนเป็นบทความหรือโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียของเขาก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งคือเครื่องมือบนโลกออนไลน์นอกจากการทำการตลาดแล้วเนี่ยเนื่องจากการตลาดเป็น เครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพและก็รู้ผลไวเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำการตลาดบนออนไลน์ปุ๊บคุณรู้ตัวเลขเลยว่ามีคนตอบรับมากน้อยแค่ไหนแล้วตัวเลข เหล่านั้นเนี่ยนะจะส่งผล ถึงยอดขายมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นอย่างเช่นว่า คุณอาจจะใช้เว็บไซต์แล้วคุณก็ยิงโฆษณาด้วย Google Ads นะคุณยิงโฆษณาไปปุ๊บคนเข้าเว็บไซต์คุณนะคุณรู้เลยว่าจากการดูโฆษณาบน Google ร้อยคนมีคนเข้าเว็บไซต์เรากี่คนอ่ะสมมุติเซซะว่าคนเข้าเว็บไซต์ยี่สิบคนแล้วคนที่อีกยี่สิบคนเนี่ยซื้อสินค้าเราเท่าไหร่ซึ่งเราวัดผลได้นะเพราะฉะนั้นการตลาดบนออนไลน์มันไม่ใช่มีแค่โซเชียลมีเดียหรือ Facebook อย่างเดียวนะครับข้อที่สามนะ ฉันจะทำการตลาดออนไลน์แต่ฉันไม่เก่งคอม ข้อนี้เป็นข้อที่ครูบอยเจอบ่อยมากนะเวลาไปบรรยายหลายๆที่ นะครับ คนมักเข้าใจว่าเดี๋ยวจะทำการตลาดออนไลน์ แต่ที่มาเรียนเพราะว่าไม่เก่งคอมเลยใช้มือถือไม่ค่อยเก่ง จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันบนมือถือคุณนั่นแหละ มีเครื่องมือเยอะแยะไปหมดเลย แต่สิ่งที่คุณต้องการต้องทำก็คือ คุณต้องวางแผนว่า สินค้าของคุณจะเป็นยังไง จะสร้าง branding หรือให้คนเขารู้จักจดจำในแบบแบบไหน แล้วจะสื่อ แบรนด์ของคุณออกไปยังไง แล้วสื่อแบรนด์ออกไปแล้วจะทำให้คนเขาซื้อสินค้าของคุณได้อย่างไร เสร็จแล้วคุณเอาเครื่องมือมาจับ สมมติว่าคุณสรุปว่าจะต้องใช้วิดีโอ ส่วนใหญ่ในการยิงโฆษณาในการทำคอนเทนต์ คุณก็ไปหาแอปมา ซึ่งปัจจุบันมีแอปเยอะแยะไปหมดเลย ง่ายมากๆ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยคุณต้องไปจ้างคนอื่นทำ เดี๋ยวนี้คุณจะอาจจะเริ่มด้วยการ ลองทดลองใช้ แอปที่สร้างวิดีโอด้วยตัวเองก็ได้ หรือหลายๆที่นะ หรือของฟรีก็มีให้เรียนรู้ หรือคุณอาจจะลงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วก็ทดลองสร้างวิดีโอของคุณ สมมติว่าคุณ ค้นพบว่าอ่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ของคุณชอบดูภาพนะ ภาพที่มีความรู้ มีคุณค่าให้เขา คุณอาจจะไปเรียนรู้วิธีการแต่งภาพให้เหมาะกับแบรนด์คุณนะ บนมือถือก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะ อย่างเช่น สมมติว่าคุณเอาง่ายๆ อย่าง Line Camera ครูบอยก็ใช้ Line Camera บ่อย ในการทำโพสต์ หรือถ้าคุณทำวิดีโอ คุณอาจจะใช้พวกอ่ะ KineMaster นะ Viva Video อะไรพวกนี้ ซึ่ง เครื่องมือเหล่านี้เขาเตรียมหลายๆอย่างสำหรับคนที่ ไม่ได้เป็น professional ในด้านการถ่ายถ่ายตัดต่อวิดีโอ ถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ คุณสามารถทำได้ แต่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือวิธีการทำให้มันสวยงามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ออกแบบเป็นก็เรียกเป็น template หรือว่าแม่แบบหลายๆอันที่ เราสามารถเอาแม่แบบนั้นเนี่ยมา มาตัดต่อให้ให้เข้ากับสินค้าเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้ได้ใน ยุค ของการตลาดการค้าออนไลน์ ข้อที่สี่นะครับ การตลาดออนไลน์เนี่ยใครๆก็ทำได้นะ แค่มีสินค้ามีบริการเราก็สามารถทำการตลาดออนไลน์ได้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สมมุติคุณมีสินค้าคุณมีบริมีบริการมี service แล้วเนี่ยคุณต้องดูว่า ลูกค้าของคุณเป็นใครนะแล้วการจะนำหรือสื่อสารออกไปเนี่ย ให้คนเขาจดจำได้ มันจะต้องทำยังไง นะครับ คุณอาจจะเห็นหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องการตลาดออนไลน์ แล้วก็หรือการค้าการขายออนไลน์นะแต่ คุณก็อยากสำเร็จบ้าง คุณก็เลยทำตาม ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าถูกไหม มันก็ดีนะ ดีในช่วงเริ่มต้น คุณได้ ก๊อปปี้เขานะ แล้วก็ ก๊อปปี้ความสำเร็จของเขาอะวิธีการของความสำเร็จของเขาอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์คุณ มันได้เฉพาะในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะการทำการตลาดออนไลน์จริงๆเนี่ยนะครับคุณต้องมีการวางแผนนะวางแผนมีการ มีกลยุทธ์ มีการทำ tactic plan มีการ คาดเดาตัวเลขคาดหมายตัวเลขว่าคุณอยากได้เท่านั้นเท่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะมันเป็น มันเป็นขั้นตอนที่คุณต้องเรียนรู้นะเพราะฉะนั้นการตลาดออนไลน์เนี่ยคุณต้องเริ่มจากนะถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีความรู้เลย คุณอาจจะลองทดลองสร้างเพจก่อนก็ได้นะเพจง่ายๆ แต่พอไประยะหนึ่งแล้ว คุณจะต้องมีการวางแผนนะมีการวางแผนมีการ ทำ ขั้นตอนออกมา ซึ่งเขาเรียกว่า tactical plan นะรวมทั้ง มีการ execute หรือการดำเนินงานตามแผน รวมทั้งคุณต้องรู้จักการวัดผลด้วย ซึ่งบนออนไลน์ก็มีเครื่องมือวัดผลที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาคุณทำไปแล้วอย่างที่ครูบอยพูดในข้อตะกี้นี้ว่า หลังจากที่คุณทำไปแล้ว คุณก็จะรู้ผลเป็นตัวเลข คุณทำเว็บไซต์ออกมา คุณโฆษณาไป คุณรู้ว่ามีคนเข้าเว็บไซต์คุณกี่คน จากโฆษณาตัวนั้นตัวนี้ แล้วโฆษณาตัวนั้นตัวนี้ผันไปเป็นยอดขายได้เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณต้องเรียนรู้นะ และคุณจะต้องมีสไตล์ในการทำการตลาดของตัวเองนะครับ อย่างครูบอยเนี่ยนะ เดิมทีเนี่ยก็ก็ทำสเปซสปะก็คือเอาแค่เอาความรู้ที่มีอยู่ มาสอนให้พวกคุณรู้ แต่พอไประยะหนึ่งมีคนที่ เขาเข้ามาในตลาดนี้เยอะขึ้น ก็คือมีมีครูมีโค้ชเยอะขึ้นนะแต่ครูบอยเองก็ต้องปรับ branding หรือปรับวิธีการสื่อสารให้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายครูบอย เข้าถึงและเข้าใจครูบอยมากขึ้นนะอย่างเห็นโลโก้ที่อยู่ในจอใช่ไหมเป็นรูปมังคุดซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะต้องกลับไปดูวิดีโอตัวเก่าว่ามังคุดคืออะไรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการโลโก้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการทำ branding นะครับโอเคเพราะฉะนั้นข้อที่สี่นะฮะ ถ้าคุณต้องการเกิดบนโลกออนไลน์จริงๆคุณจะต้อง รู้จักวางแผนรู้จักวางกลยุทธ์รู้จักการวัดผลนะรู้จักการดำเนิน กิจกรรมเพื่อให้ได้มาซึ่งยอดขายหรือเป้าหมายที่คุณต้องการ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าทำการตลาดออนไลน์ทำแล้วก็มันก็เห็นผลทันทีเห็นเพื่อนๆทำจริงๆนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ การทำการตลาดออนไลน์ที่คุณเห็นเห็นแล้วเขาประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเขามี การทำการตลาดออนไลน์มาเป็นระยะเวลา นานหรือระยะเวลาหนึ่งจนเขารู้ว่าวิธีการที่ทำให้สำเร็จมันเป็นยังไงและเขามีสไตล์ของเขาอย่างที่ครูบอยพูดในข้อสี่นะเพราะฉะนั้น หลายๆคนตั้งธงไว้ว่าหลังจากที่ทำการตลาดออนไลน์ในยุคนี้คนต้องเข้ามาซื้อของฉันเยอะแยะไปหมดเลยนะเหมือนกับคนอื่นที่เขาทำเนี่ยฉันขายเสื้อผ้าเกาหลีนะเพื่อนของฉันก็ขายนะหรือฉันขายเสื้อผ้าเด็กเพราะเพื่อนของฉันก็ขายแล้วมัน success นะฮะ แล้วคุณก็ลองทำเอ้าพอคุณตั้งธงแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมฮะ ก็คือ พอคุณตั้งธงแบบนี้ปุ๊บพอมันทำไม่ได้ คุณจะรู้สึกมันเฟลมันล้มเหลวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าการกระทำใดก็ตามนะครับรวมทั้งการตลาดออนไลน์เนี่ยมันต้องใช้เวลา นะคุณต้อง ลองทำทดลองทำนะคุณถึงจะรู้แนวทางแล้วคุณจะรู้ว่าวิธีการไปสู่ความสำเร็จมันเป็นยังไง ความสำเร็จ ที่ยั่งยืนมันไม่ได้มาชั่วข้ามคืนนะถ้าชั่วข้ามคืนเนี่ยอาจจะคุณจะต้องไปทำอย่างอื่นนะที่อาจจะไม่ค่อยถูกทำนองคลองธรรมเท่าไหร่เพราะฉะนั้น คนที่ทำการตลาดออนไลน์จะต้องรู้จักเรียนรู้การทำคอนเทนต์เรียนรู้การ ปิดการขายบนโซเชียล social chat social commerce นะหรือ chat commerce ต้องเรียนรู้หลายๆสิ่งก่อนที่ จะสำเร็จนะคุณลองไปถามหลายๆคนที่เขาสำเร็จในเรื่องการค้าการขายออนไลน์การตลาดออนไลน์เลยเนี่ยเขาผ่านศึกมาเท่าไหร่นะครับครูบอยจะถึงจุดนี้ให้ความรู้พวกคุณครูบอยทำการตลาดออนไลน์แล้วคลุกคลีในเรื่อง อีคอมเมิร์ซมาตั้งแต่ปี สองพัน จนปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครตั้งใจจริงที่จะทำการตลาดออนไลน์ ทำอย่างต่อเนื่องนะแล้วจะรู้ว่าความสำเร็จ ในแบบของคุณเป็นยังไงและนั่นคือห้าข้อที่คนมักเข้าใจผิดในเรื่องของการตลาดออนไลน์ นะคุณถ้ามีความเข้าใจผิดในห้าข้อนี้คุณอาจจะต้องปรับวิธีคิดปรับ mindset ใหม่นะเพื่อให้เข้าใจเรื่องของการตลาดออนไลน์อย่างลึกซึ้งและไปถึงเป้าหมายที่ต้องการนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคนที่ ดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดติดตามสำหรับเพจ KruboyDigital ถ้าเคยใครดูทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ครูบอยด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาในซีรีส์ของการตลาดออนไลน์ ขอบคุณครับ